สวัสดีครับ 어 สวัสดี 윤호 ครับ อ่า 윤호 ครับ
ยุนโฮนะคะ
สวัสดีครับ 성화 ครับ
ซองฮวานะคะ
สวัสดีครับ 산 ครับ
ซานนะคะ
สวัสดีครับ 여상 ครับ
ยอซังนะคะ
สวัสดีครับฮงจุนครับ
ฮงจุงนะคะ
สวัสดีครับอูยองครับ
อูยองนะคะ
สวัสดีครับจงโฮครับ
จงโฮนะคะ
สวัสดีครับ 민기 ครับ
มินกินะคะ เอาทุกคนอยากถ่ายรูปกันกับกรี๊ดหน่อยนิดนึงเมื่อกี้เราสัญญากันไว้ว่ายังไงอ่าโอเค น่ารักมากๆนะคะ
Slow it down, make it bouncy. 지금부터 fly. 좀 더는 spicy. 청양고추 vibe.
ทุกคนกรี๊ดแล้ว สุดยอดที่เหลือต้องไปรอติดตามดูกันแซ่บมากๆนะคะ เตรียมแตงโมปั่นไว้เลยนะคะ แซ่บขนาดนี้ แตงโมปั่น준비하세요. 너무 쎄하니까 แล้วก็มีคำหนึ่งที่อยากจะมาสอนเป็นคำที่ฮิตมากๆ 하나 더 있어요. 유행어. 제가 잠깐 설명해드리고 가르쳐 드릴게요. คือคำว่าวาสนาผู้ใดเนาะอ๋อเห็นไหม 유행어 진짜 바로 반응이 나오잖아요. 제가 물어볼 거예요.
네.
에이티즈는 누구 거지?
네.
ATEEZ วาสนาผู้ใดเนาะ 제가 이렇게 하면은 여러분들이 나 우리는 에이티니 거지
아, 예.
해주시면 되겠습니다. วาสนา
와사나
เอทีนี่เนาะ
에이티니 no.
วาสนาเอทีนี่เนาะ 제가 질문 던지면은 그때 해주시면 됩니다. พี่ๆกล้องพร้อมกล้องพร้อมกล้องพร้อมเอ ATEEZ เนี่ยวาสนาผู้ใดเนาะ
와사나 에이티니 no.